และแล้วหลังจากผมอัพการ์ดจอใหม่ ผมก็จะได้เล่นเกมที่มันสมน้ำสมเนื้อลงคลิปให้ทุกท่านดูสักทีนั่นก็คือเกม Medieval Heroes นี่มันเกมเหี้ยเลยวะเนี่ย เรามาดูตัวอย่างกันหน่อย กูโคตรงงเลยมันเกิดเหี้ยอะไรขึ้นวะเนี่ย ตกลงเราเล่นมันใครวะเนี่ยเราเล่นมันไอ้ลูฟี่นี่ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยยืดแขนไปมาเนี่ย ไม่มีหมูอ่ะ ไอ้เหี้ยเป็นซุปเปอร์ไซยาด้วยอะไรวะไอ้มั่วหมดเลยไอ้เหี้ยตัวละครอะไรวะ ไอ้เหี้ยเป็นดิสโก้ด้วย what the fuck อะไรวะ ทำไมมังกรมันเสียงเหมือนหมาเลยวะ ใช้พลังพิเศษเฉพาะตัวเพื่อทำลายล้างศัตรูและเพาะพันธุ์หมูที่มีความสามารถพิเศษเพื่อช่วยคุณในการต่อสู้ เพาะพันธุ์หมูงั้นเหรอ นี่มันทรมานสัตว์นะเนี่ย ตอนแรกผมนึกว่าเกมมันบั๊กอะไรของมันว่าเป็นดำๆแวบๆกำลังจะแซวแล้ว ปรากฏว่ามันกำลังทำลูกกันอยู่อะไรเงี้ยนะ โอเคนะมันน่าสนใจมาก ถึงแม้ว่าผมจะไม่เข้าใจเท่าไหร่ว่าทำไมพระเอกมันเหมือนกับสภาพคนตื่นนอนปกติที่มันไม่น่าจะอยู่ในยุคกลางเลยก็ตามทีเถอะนะ เดี๋ยวเราไปลองกันหน่อยดีกว่า แล้วนั่นไงเอ้ยเหี้ยเลยวะอะไรวะมาถึงกูพ่นไฟได้เลยมันไม่โกงไปหน่อยเหรอวะเนี่ยอะไหนแล้วมือยืดมันอยู่ไหนเนี่ยเหี้ยแล้วทำไมไฟมันถึงไม่พอดีกับตรงขาวเนี่ย เกมแม่งไม่สอนเหี้ยอะไรกูเลย ตอนแรกมันก็ขึ้นว่าให้กด F2 จะได้เปิดเต็มจอได้ เราก็นึกว่ามันจะสอนอย่างอื่น ไอ้เหี้ยแม่งไม่สอนอย่างอื่นเลย แม่งสอนแค่ว่ากด F2 เพื่อให้เต็มจอ แล้วแม่งไม่สอนปุ่มหาอะไรเลย เอาละกูมั่วเองเลยละผมรู้แต่ว่ากดชิปมันจะบุ้มอย่างงี้นะ แล้วกดซ้ายมันก็จะยิงปุ้งลุงนะ แล้วก็กดขวาเนี่ยมันก็จะเหมือนเลเซอร์หน่อย มันเขาเรียกอะไรวะกูไม่รู้เหมือนกัน มันมีแบบ headshot ด้วยนะเนี่ยยิงหัวแล้วมันแบบมันขึ้นกระโหลกเลยนะเนี่ย อะไรเหี้ยเลยเนี่ยอ๋อ นี่คือมึงจบด่านแล้ว แม่แล้วไม่มีขึ้นเหี้ยอะไรอยู่ดีขึ้นล้านมาเฉย แล้วทำไมกูมี1,700แล้วทำไมมันขึ้นสีแดงหมดเลยเนี่ย นี่คือซื้อไม่ได้อะงง ได้ไหมอ๋อได้ เอ้าซื้อได้แล้วมันขึ้นเป็นสีแดงว่าตัวเลขกูงงอ้าวผมซื้อนักธนูมาแล้วครับ อ้าวนักธนูกูไปแล้วเออเหี้ยกูว่ากูยืนตรงนี้กูก็ชนะเกมแล้วไม่รู้กูจะวิ่งทำไมโอ้ยเหี้ย กูแม่งฟันสองทีเกือบตายกูลองซื้อทั้งแก๊งดิโอ้ดูมาเป็นกองทัพเลย พวกมึงเสร็จกูแน่มึงจะรีบตายไปไหนวะเนี่ยมีประโยชน์ไหมเนี่ยเหี้ยจะตายแล้วอะไรวะผมเพิ่งซื้อมึงเมื่อกี้แล้วนี่คืออะไรเนี่ย บอกกูก่อนได้ไหม คืออะไรแม่มด มันคืออะไรมันสุ่มศัตรูในเกมหรือไงเนี่ยโอ้ไม่บอกเหี้ยเลยเลย ก็ขอเล่นแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ จริงๆมันเป็นแค่ demo นะเราก็ไปตัดสินทั้งเกมไม่ได้หรอก แต่จริงๆเกมมันก็เหมือนจะทำให้มันฮาๆอยู่นะ มันน่าจะเน้นฮาเอาเรื่อง ใครชอบคลิปนี้สามารถกดถูกใจกดแชร์กันได้นะครับแล้วเจอกันครับทุกท่านคุ้มการ์ดจอกูชิบหาย